สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีกับสินเชื่อจากธนาคารออมสิน SME มีที่มีเงิน อัตราดอกเบี้ยเพียง 5.99% ต่อปีตลอดอายุสัญญา ปลอดชำระเงินต้นสูงสุดถึง 2 ปี และระยะเวลาการกู้สูงสุดถึง 7 ปี จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยล่าสุดแค่มีที่ดินก็สามารถสานฝันธุรกิจได้ด้วยสินเชื่อ SME มีที่มีเงินสำหรับธุรกิจ Small SME จากธนาคารออมสินสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กิจการหรือเพื่อลงทุนต่อ โดยสินเชื่อ SME มีที่มีเงินสำหรับธุรกิจ Small SME เป็นสินเชื่อเงื่อนไขผ่อนปรนที่ให้ผู้กู้ใช้ที่ดินเป็นหลักประกันการกู้ วงเงินให้กู้ไม่เกิน 70% ของราคาประเมินที่ดินราชการ อัตราดอกเบี้ยเพียง 5.99% ต่อปีตลอดอายุสัญญา กรณีเป็นบุคคลธรรมดาให้กู้ไม่เกิน 10 ล้านบาท ส่วนนิติบุคคลให้กู้ได้ไม่เกิน 50 ล้านบาท ที่สำคัญปลอดชำระเงินต้นสูงสุดถึง 2 ปี และระยะเวลาการกู้สูงสุดถึง 7 ปี โดยสามารถลงทะเบียนยื่นกู้ขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ โดยขยายเวลาขอสินเชื่อจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2565 หรือจนกว่าวงเงินโครงการจะหมดค่ะโดยสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถขอสินเชื่อได้นั้น คือเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ หรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย โดยให้ตรวจสอบงบการเงินจากระบบเพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ หรือจากเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยจะต้องมีส่วนทุนเป็นบวกก่อนการขอกู้เงิน หากพบว่ามีส่วนทุนติดลบ ให้ดำเนินการเพิ่มทุนให้เป็นบวกให้แล้วเสร็จก่อน เสนอขออนุมัติ และให้คงส่วนทุนเป็นบวกตลอดระยะเวลาของสัญญากู้ และต้องไม่เป็นผู้ประกอบธุรกิจดังต่อไปนี้ คือไม่เป็นผู้ประกอบธุรกิจขายฝาก หรือธุรกิจการให้สินเชื่อที่มีลักษณะเดียวกันกับธนาคาร ไม่เป็นผู้ประกอบธุรกิจเก็งกำไรที่ดิน เช่นธุรกิจนายหน้าหรือตัวแทน โดยสินเชื่อ SME มีที่มีเงิน มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กิจการหรือเพื่อการลงทุน และเพื่อไถ่ถอนจากการขายฝากเอกชนที่ทำสัญญาขายฝากตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ไม่ให้ไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่น หรือไม่ให้ไถ่ถอนจำนองจากเจ้าหนี้เงินกู้ โดยเป็นสินเชื่อประเภทเงินกู้ระยะยาวหรือ Long Term Loan จำนวนเงินให้กู้ไม่เกิน70%ของราคาประเมินที่ดินของทางราชการ ทั้งนี้ไม่นำราคาประเมินสิ่งปลูกสร้าง และต้นไม้ที่มีมูลค่ามาคำนวณจำนวนเงินให้กู้ โดยกำหนดวงเงินให้กู้ต่อรายดังต่อไปนี้สำหรับผู้กู้ที่เป็นบุคคลธรรมดา ให้กู้ตั้งแต่ 300,000 บาท จนถึง 10 ล้านบาท และกรณีผู้กู้เป็นนิติบุคคล ให้กู้ตั้งแต่ 300,000 บาท จนถึง 50 ล้านบาท ทั้งนี้วงเงินกู้สูงสุดจะต้องไม่เกิน50%ของรายได้รวมของงบการเงิน รอบบัญชีปี 2562 ถึงปี 2564 แล้วแต่กรณีใดสูงกว่า สำหรับระยะเวลาการชำระเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 7 ปี รวมระยะเวลาปลอดชำระเงินต้น 2 ปี โดยปีที่ 1-2 ให้ชำระเฉพาะดอกเบี้ยทุกสิ้นเดือน และปีที่ 3-7 ชำระเงินงวดเท่ากันทุกเดือน โดยให้ลูกค้าเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก และนำเงินเข้าบัญชีเพื่อสำรองการชำระหนี้ 6 เดือน โดยให้คำนวณจากจำนวนเงินชำระดอกเบี้ย 6 เดือน และให้ลูกค้าให้ความยินยอมในการให้ธนาคารอายัดจำนวนเงินในบัญชี เพื่อสำรองการชำระหนี้ตามเงื่อนไข ตั้งแต่ปีที่ 1 เป็นต้นไป ตลอดอายุสัญญาสำหรับอัตราดอกเบี้ยนั้นคิดร้อยละ 5.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญากู้เงิน และอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้เป็นไปตามประกาศธนาคารออมสิน เรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สินเชื่อเพื่อการประกอบธุรกิจ กรณีสินเชื่อธุรกิจและ SME โดยหลักประกันการกู้เงินได้แก่ที่ดินว่างเปล่าและหรือที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดิน ทั้งนี้หากขอกู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องหรือเพื่อการลงทุน หลักประกันต้องปลอดภาระผูกพันก่อนขอกู้เงิน และเจ้าของกรรมสิทธิ์ในหลักทรัพย์ จะต้องถือกรรมสิทธิ์ในหลักทรัพย์ก่อนวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2563 กรณีผู้กู้เป็นบุคคลธรรมดา โดยผู้ประกอบการที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารออมสินได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 มีนาคม ปี 2565 หรือจนกว่าจะครบกำหนดวงเงิน 5,000 ล้านบาท แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.gsb.or.th หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ GSB Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 1115 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ